สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะในกรณีที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราตรวจสอบเว็บไซต์ในส่วนของโครงการต่างๆของภาครัฐนะคะว่าเงินไม่เข้าหรือว่าอย่างไรนะคะหากขึ้นคำว่ารอดำเนินการอยู่ก็มีอยู่สองกรณีด้วยกันนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังรายละเอียดอย่างไรนั้นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะว่าทำไมเมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วทำไมยังขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะกรณีแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะคะมาดูกันเลยนะคะก็จะมีอยู่สองกรณีด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งเงินเข้าบัญชีท่านแล้วแต่สถานะในเว็บไซต์ยังไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าในส่วนนี้จะล่าช้าประมาณหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณค่ะถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะจะต้องรอฐานข้อมูลจากธนาคารธกสนะคะว่าได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ส่งเข้ามายังทางการยางแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะให้ปรับปรุงฐานข้อมูลนั่นเองค่ะนั่นก็หมายความว่าเมื่อการยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อให้กับทางธกสได้ดำเนินการโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราหลังจากนั้นธกสก็จะมีการยืนยันว่าได้โอนเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วซึ่งจะส่งข้อมูลเข้ามายังการยางแห่งประเทศไทยเหมือนเดิมเพื่อที่จะให้การยางประเทศไทยนั้นนะคะได้ปรับปรุงฐานข้อมูลนั่นเองค่ะสำหรับกรณีที่สองนะคะก็คือรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้ถูกส่งไปยังธนาคารธกสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อทำการทยอยโอนแต่ในขณะเดียวกันธนาคารธกสจะมีขั้นตอนในการตรวจสอบรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่จะได้รับนะคะซึ่งทางการยางแห่งประเทศไทยว่าตรงกับบัญชีที่ท่านเปิดไว้หรือไม่และชื่อสระวรรณยุกต์ตรงกันหรือไม่บัญชีของท่านนะคะยังใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่าหลังจากรายละเอียดต่างๆของการตรวจสอบของทางธนาคารธกสนะคะซึ่งมีการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะธกสก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรงค่ะดังนั้นนะคะ ทางที่ดีก็คือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราติดต่อการยางแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างหรือไม่นะคะเพื่อที่จะได้รับเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองโดยเร็วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสำหรับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านที่ยังรอเงินประกันรายได้ยางพาราอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไร ต่อไปอีกเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ